ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Love Spoil ช่องของคนรักหนัง วันนี้ผมจะมาสปอยมหากาพย์ก็อตซิลล่าราชันของเหล่ามอนสเตอร์ และ Kong ราชาแห่งเกาะกะโหลก รวมไปถึงบทสรุปการปะทะกันระหว่างก็อตซิลล่าและ Kong ว่าใครจะเป็นเจ้าของเพียงหนึ่งเดียวของโลกใบนี้ เรื่องราวจะสนุกเข้มข้นขนาดไหน ถ้าอยากรู้ไปฟังผมสปอยกันเลยคำเตือน เนื้อหาหลังจากนี้เป็นการสปอยแหลก ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่ชอบการสปอยหนังก็กดข้ามได้เลยนะครับ Kong Skull Island Kong มหาภัยเกาะกะโหลก ในปี 1944 มีทหารสองนายกำลังไล่ฆ่ากัน จนเครื่องบินตกลงไปในเกาะแห่งหนึ่งแถวแปซิฟิกใต้ ในเวลาต่อมาพวกเขาก็ได้เจอกับ Kong อสูรกายลิงยักษ์ขนาดใหญ่ เท่าที่โลกเคยมีมา ต่อมาในปี 1973 องค์กรโมนาร์ที่นำทีมโดยแลนด้า ซึ่งในตอนนี้องค์กรโมนาร์กำลังจะถังแตก แลนด้าจึงได้เข้าไปคุยกับสวที่ชื่อว่าแอล เพื่อจะของงบประมาณในการไปสำรวจเกาะแห่งหนึ่งที่เพิ่งจะถูกค้นพบ และยังไม่มีใครเข้าไปสำรวจ อยู่แถวทะเลแปซิฟิกใต้ แลนด้าก็ได้บอกกับสวแอลว่า เกาะแห่งนี้อาจจะเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ที่ยังไม่ถูกค้นพบ หรืออาจจะมีพันธุ์พืชที่สามารถรักษาโรคมะเร็งได้ในอนาคต เมื่อสวแอลได้ฟังแล้ว เขาก็รู้สึกว่ามันมีความเป็นไปได้ เขาจึงอนุมัติงบให้แลนด้าในการไปสำรวจในครั้งนี้ ในเวลาต่อมาแลนด้าได้จัดหาทีมสำรวจ โดยได้ผู้พันเพสการ์ดพร้อมกับทหารจำนวนหนึ่งในการขับเครื่องบินพาเข้าไป ผู้กองเจมส์ผู้เชี่ยวชาญด้านการเดินป่าและการแกะรอย เมสัน ช่างถ่ายภาพสงคราม และนักวิทยาศาสตร์อีกจำนวนหนึ่ง ในการไปสำรวจเกาะในครั้งนี้ คือการไปสำรวจพื้นผิวของเกาะ รวมไปถึงดินใต้เกาะ โดยการหย่อนระเบิดสั่นสะเทือน เพื่อเขย่าพื้นดิน และสร้างแรงสั่นสะเทือนขึ้น เพื่อศึกษาพื้นดินใต้เกาะ มีเวลา 3 วันในการสำรวจ หลังจากนั้นจะมีอีกทีมบินเข้ามารับที่จุดนัดพบ แต่การจะเข้าไปเกาะแห่งนี้ได้ จะต้องบินฝ่าพายุเฮอริเคนเข้าไป แต่เมื่อฝ่าพายุเฮอริเคนเข้าไปได้แล้ว ทุกคนก็ต้องตกใจ เพราะสิ่งที่พวกเขาเห็นนั้น มันคือหมู่เกาะที่สวยงามมาก เท่าที่พวกเขาเคยเห็นมาบนโลกใบนี้ หลังจากนั้นการสำรวจก็เริ่มปฏิบัติการ ทีมทหารก็เริ่มหย่อนระเบิดตามพื้นที่ต่างๆ สัตว์ป่าจำนวนมากก็พากันแตกตื่นวิ่งหนี และตายเป็นจำนวนมาก แต่แล้วจู่ๆก็มีต้นไม้ใหญ่ลอยเข้ามาพุ่งชนกับเฮลิคอปเตอร์อย่างจัง จนเฮลิคอปเตอร์ลำนั้นตกไป แล้วหลังจากนั้นพวกเขาก็ได้พบกับ Kong ลิงยักษ์ขนาดใหญ่เท่าที่โลกใบนี้เคยมีมา เมื่อพวกเขาเห็น Kong ทำเฮลิคอปเตอร์ตก พวกเขาก็กระหน่ำยิง Kong อย่างไม่ปราณี แต่ Kong ก็ต่อสู้ จนสุดท้าย Kong ก็จัดการเฮลิคอปเตอร์ทั้งหมดจนพังยับเยิน เหตุการณ์ในครั้งนี้มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก และเหตุการณ์นี้ก็ได้แยกพวกเขาออกเป็น2ทีม โดยมีทีมผู้กองเจมส์กับทีมผู้พันเพสกาด ส่วนผู้รอดชีวิตคนอื่นๆ ก็กระจัดกระจายอยู่รอบๆพื้นที่ หลังจากนั้นผู้พันเพสกาดก็ออกตามหาผู้รอดชีวิต จนสามารถรวบรวมผู้รอดชีวิตได้มาจำนวนหนึ่ง ในเวลาต่อมาผู้พันเพสกาดได้เข้าไปถามแลนด้าว่า เมื่อสักครู่นี้มันคืออะไร แลนด้าก็ตอบว่ามันคือสัตว์ยักษ์โบราณ และที่เขามาที่แห่งนี้ เขาไม่ได้มาสำรวจพื้นดิน แต่ที่เขามาเพราะเขาต้องการพิสูจน์ว่าสัตว์ยักษ์โบราณนี้มันมีอยู่จริง และสัตว์ยักษ์โบราณนี้มันเป็นเจ้าของโลกมานานกว่ามนุษย์อย่างเรา และพวกมันกำลังจะมาทวงโลกใบนี้คืน ส่วนองค์กรโมนาร์ของเขานั้น คือองค์กรที่ตามล่าสัตว์ยักษ์โบราณเหล่านี้ และถ้าเรากลับออกไปได้ เราจะส่งหน่วยรบกลับมาที่นี่ ต่อมาในระหว่างที่สองทีมเดินทางขึ้นเหนือเพื่อไปจุดนัดพบ พวกเขาก็ได้เจอกับสัตว์ยักษ์โบราณจำนวนมาก มีทั้งแบบกินพืชและแบบดุร้าย ในเวลาต่อมา ทีมของผู้กองเจมส์ก็ได้เจอกับชนเผ่าโบราณของเกาะแห่งนี้ ชื่อว่าชนเผ่าอีวี และก็ได้เจอกับมาโล นายทหารที่เครื่องบินตกในปี 1944 เมื่อตอนต้นเรื่อง มาโลก็ได้เล่าให้ฟังว่า หลังจากที่เขาเห็น Kong ในวันนั้น เขาและศัตรูของเขาก็กลายมาเป็นเพื่อนกัน และมาอาศัยกับชนเผ่าโบราณอีวีที่นี่ แต่โชคร้ายที่เพื่อนของเขาถูกสัตว์ยักษ์จับกินไปแล้ว ชนเผ่าโบราณอีวีอาศัยอยู่บนเกาะกะโหลกแห่งนี้มาเป็นเวลากว่าพันปีแล้ว ส่วน Kong คือราชาบนเกาะแห่งนี้ และ Kong คือเทพเจ้าของชนเผ่าโบราณอีวีที่คอยปกป้องพวกเขาจากกิ้งก่ายักษ์ใต้โลกที่ขึ้นมาจากรอยแยกของเปลือกโลก และ Kong ตัวนี้คือ Kong ตัวสุดท้าย และมันยังคงโตขึ้นเรื่อยๆ ในเวลาต่อมา ทีมของผู้กองเจมส์และมาโลก็เดินทางขึ้นเหนือด้วยเรือเพื่อไปจุดนัดพบ หลังจากนั้น ทีมของผู้กองเจมส์และทีมของผู้พันเพสกาดก็ได้เจอกัน แต่ทีมของผู้พันเพสกาดต้องการออกตามหาลูกน้องที่หายตัวไปทำให้ทุกคนต้องช่วยกันออกตามหา และพวกเขาก็ออกตามหามาจนถึงรังของกิ้งก่ายักษ์ แต่หลังจากนั้นพวกเขาก็ถูกกิ้งก่ายักษ์ไล่กินไปทีละคนทีละคน รวมถึงแลนด้าด้วย พวกเขาพยายามยิงต่อสู้ แต่กิ้งก่ายักษ์นั้นเคลื่อนที่เร็วมาก หลังจากที่พวกเขาหนีออกจากรังของกิ้งก่ายักษ์มาได้ ผู้พันเพสกาดก็ต้องการกลับไปที่เครื่องบินขนอาวุธ เพื่อไปเอาอาวุธมาถล่ม Kong เพราะ Kong ได้ฆ่าลูกน้องของเขาไปเป็นจำนวนมาก และผู้พันเพสกาดก็ต้องการแก้แค้น แต่ผู้กองเจมส์ต้องการพาคนที่ไม่เกี่ยวข้องขึ้นเรือเพื่อไปจุดนัดพบ ทำให้ทั้งสองทีมต้องแยกทางกัน ในเวลาต่อมาผู้พันเพสกาดก็มาถึงเครื่องบินขนอาวุธ หลังจากนั้นพวกเขาก็ตั้งฐานพร้อมรบกับ Kong ด้วยอาวุธหนักอย่างเต็มรูปแบบ แล้วการต่อสู้กันระหว่างมนุษย์กับ Kong ก็เริ่มต้นขึ้น ในการต่อสู้ในครั้งนี้ Kong ถูกเผาด้วยเปลวไฟจากน้ำมันอันร้อนระอุทำให้ Kong นั้นทนพิษบาดแผลไม่ไหวจนสลบไป แต่ในระหว่างที่ผู้พันเพสกาดกำลังจะระเบิด Kong กิ้งก่ายักษ์ก็โผล่เข้ามา และกิ้งก่ายักษ์ตัวนี้ก็ใหญ่กว่าทุกตัวที่เคยมีมา แต่ในจังหวะนั้น Kong ก็ฟื้นขึ้นมาพอดี ผู้พันเพสกาดจึงถูก Kong ทุบด้วยกำปั้นจนเสียชีวิต ในขณะที่ทุกคนกำลังวิ่งหนีกิ้งก่ายักษ์ รวมถึงทีมของผู้กองเจมส์ที่กลับมาช่วย Kong ก็กระโดดเข้ามาช่วย แล้วการต่อสู้ของอสูรกายยักษ์ทั้งสองตัวก็เริ่มต้นขึ้น ทั้งสองตัวต่อสู้กันอย่างดุเดือด โดยไม่มีใครยอมแพ้ แต่ในระหว่างการต่อสู้ ก็ดูเหมือนว่า Kong จะเป็นฝ่ายเสียเปรียบ ทีมผู้กองเจมส์จึงใช้อาวุธที่มีกระหน่ำยิงใส่กิ้งก่ายักษ์เพื่อช่วย Kong เมื่อ Kong มีแรงฟื้นคืนกลับมา Kong ก็ได้มาต่อสู้กับกิ้งก่ายักษ์อีกครั้ง จนในที่สุด Kong ได้ดึงลิ้นของกิ้งก่ายักษ์ออกมาทั้งยวง จนทำให้กิ้งก่ายักษ์สิ้นชีพไป หลังจากศึกการต่อสู้สงบลง Kong ก็เดินจากไป และ Kong ก็คือราชาเพียงหนึ่งเดียวที่ทรงพลังที่สุดบนเกาะกะโหลกแห่งนี้ หลังจากนั้น ทีมของผู้กองเจมส์ที่รอดชีวิตก็ขึ้นเรือเพื่อเดินทางกลับบ้านต่อไป ก็อตซิลล่าภาคหนึ่ง ในปี 1999 ที่เหมืองขนาดใหญ่ในประเทศฟิลิปปินส์ คนงานเหมืองได้ขุดไปเจอโครงกระดูกของสัตว์ขนาดใหญ่ที่ใหญ่กว่าสัตว์ทุกตัวบนโลกใบนี้ องค์กรโมนาร์ที่ศึกษาเกี่ยวกับสัตว์ยักษ์โบราณจึงเข้ามาตรวจสอบ ซึ่งนำทีมโดยซิลิซาวาแต่โครงกระดูกที่พวกเขาพบเจอในวันนี้ มันไม่ใช่ก็อตซิลล่า แต่มันเป็นสัตว์ยักษ์โบราณอีกสายพันธุ์หนึ่ง ในระหว่างที่สำรวจ พวกเขาก็เจอกับไข่ของสัตว์ยักษ์โบราณ โดยมีใบหนึ่งได้ฟักเป็นตัวแล้วหนีลงทะเลไปแล้ว แต่อีกใบยังเป็นไข่อยู่ หลังจากนั้น หนังได้ตัดมาที่ครอบครัวหนึ่ง และผู้ชายคนนี้ชื่อว่าโจ เขาคือวิศวกรโรงงานพลังงานนิวเคลียร์ที่ประเทศญี่ปุ่น ซึ่งตอนนี้เขาตรวจพบว่าใต้โรงงานพลังงานนิวเคลียร์มีการสั่นสะเทือน แต่เป็นการสั่นสะเทือนที่มีรูปแบบ และเป็นจังหวะซึ่งมันไม่ใช่การเกิดแผ่นดินไหวแบบทั่วไป และในเวลาต่อมา แรงสั่นสะเทือนก็เกิดแรงขึ้น จนทำให้โรงงานพลังงานนิวเคลียร์เกิดพังถล่ม และมีกัมมันตรังสีรั่วไหลออกมา เหตุการณ์ในครั้งนี้ทำให้ภรรยาของโจเสียชีวิต และรัฐบาลก็รายงานว่ามันคือภัยธรรมชาติ 15 ปีต่อมา ผู้ชายคนนี้ชื่อว่าฟอร์ด เขาคือลูกของโจ ฟอร์ดมีภรรยาชื่อว่าแอลและลูกหนึ่งคนชื่อว่าแซม หลังจากที่แม่เสียชีวิตเมื่อ 15 ปีก่อน ความสัมพันธ์ระหว่างฟอร์ดกับพ่อก็ไม่ดีเท่าไหร่ ในเวลาต่อมา ฟอร์ดได้มาหาพ่อที่ประเทศญี่ปุ่น เพื่อจะรับพ่อไปอยู่ด้วย แต่โจก็บอกว่า ตอนนี้พ่อกำลังหาข้อมูลมายืนยัน ว่าเหตุการณ์ที่โรงงานพลังงานนิวเคลียร์ถล่มในวันนั้น มันไม่ใช่ภัยธรรมชาติ ซึ่งข้อมูลทั้งหมดของโจอยู่ในบ้านหลังเก่า แต่บ้านหลังเก่านั้น อยู่ในเขตกักกันกัมมันตรังสี ซึ่งสิ่งที่พ่อต้องการ คือแผ่นดิสที่เก็บข้อมูลในวันนั้นเมื่อ 15 ปีก่อน ในเวลาต่อมา โจก็บุกเข้ามาในเขตกักกัน เพื่อมาที่บ้านหลังเก่า โดยมีฟอร์ดมาด้วย เมื่อมาถึงบ้านหลังเก่า โจก็เจอกับแผ่นดิสที่เก็บข้อมูลของเขา และโจก็ดีใจมากที่แผ่นดิสยังไม่เสียหาย แต่หลังจากนั้น โจและฟอร์ดก็เห็นเครื่องบินของรัฐบาลบินผ่านไป โจกับฟอร์ดจึงตามไปดู ก็ปรากฏว่า พวกเขาเห็นบางอย่างที่รัฐบาลแอบปิดบังเอาไว้ ในเวลาต่อมา โจกับฟอร์ดก็ถูกเจ้าหน้าที่จับตัวไป แล้วพาไปในที่แห่งนั้น ซึ่งสถานที่แห่งนี้คือพื้นที่ที่องค์กรโมนาร์พบวัตถุประหลาด และวัตถุนั้นก็มีการสั่นสะเทือนเป็นรูปแบบเหมือน 15 ปีก่อน และผู้ชายคนนี้คือซิริซาวะเขาคือผอ.ขององค์กรโมนาร์คนปัจจุบัน และผู้หญิงคนนี้คือเกรแฮม เธอคือผู้ช่วยของซิริซาวะหลังจากนั้นไม่นาน วัตถุประหลาดนั้นก็เกิดการแตกตัวออก แล้วก็มีสัตว์ยักษ์โบราณขนาดใหญ่โผล่ออกมา ชื่อของมันคือมูโต มูโตมีพลังที่สามารถทำให้เกิดแรงเหวี่ยงของสนามแม่เหล็ก ส่งผลให้อุปกรณ์ไฟฟ้าทุกชนิด ดับกระทันหันในระยะ 5 ไมล์ และเหตุการณ์ที่มูโตตื่นขึ้นมาในครั้งนี้ ก็ทำให้โจ พ่อของฟอร์ดได้รับบาดเจ็บจนเสียชีวิต มูโตเป็นสัตว์ยักษ์โบราณขนาดใหญ่ที่ดูดกัมมันตรังสีเป็นอาหาร เมื่อมูโตถูกปลุกให้ตื่น ธรรมชาติก็ได้ปลุกก็อตซิลล่าให้ตื่นด้วยเช่นกัน หลังจากที่ก็อตซิลล่าตื่นขึ้นมา มันก็ออกตามล่ามูโตโดยทันที ตามกฎของธรรมชาติในห่วงโซ่อาหาร แต่หลังจากนั้นไม่นาน มูโตอีกตัวก็ตื่นขึ้นมา และตัวนี้ใหญ่กว่าตัวแรกมาก เพราะตัวนี้คือมูโตเพศเมียที่เกิดมาพร้อมกับไข่เต็มท้อง ในตอนนี้หน่วยทหารได้เตรียมรถถัง เรือรบ และอาวุธหนักต่างๆ เพื่อเตรียมรับมือจากก็อตซิลล่าและมูโต แต่อาวุธเหล่านี้ไม่สามารถทำอะไรก็อตซิลล่าและมูโตได้เลย สิ่งเดียวที่ทำได้คือปล่อยให้ธรรมชาติเป็นผู้คัดสรร ปล่อยให้ก็อตซิลล่าและมูโตต่อสู้กันเอง ในเวลาต่อมา ฟอร์ดและกลุ่มทีมทหารได้ไปเจอกับรังวางไข่ของมูโต ฟอร์ดจึงปล่อยน้ำมันใส่รังวางไข่ของมูโต แล้วรังวางไข่ของมูโตก็เกิดระเบิด ส่วนก็อตซิลล่าก็ได้จัดการกับมูโตเพศผู้โดยการฟาดหางใส่อย่างแรง จนมูโตเพศผู้สิ้นชีพไป ส่วนมูโตเพศเมียก็ถูกก็อตซิลล่าปล่อยลำแสงอะตอมิกสวนเข้าไปทางปากแบบเต็มๆทำให้มูโตเพศเมียสิ้นชีพด้วยเช่นกัน หลังจากที่ก็อตซิลล่าจัดการมูโตได้ทั้งสองตัวสำเร็จ ก็อตซิลล่าก็กลับลงสู่ทะเล ส่วนฟอร์ดก็ได้เจอลูกและภรรยาอีกครั้ง แล้วก็อตซิลล่าก็ถูกมนุษย์ยกย่องว่าคือฮีโร่ที่ช่วยปกป้องมนุษย์โลกเอาไว้ Godzilla King of the Monster Godzilla ภาค 2 ราชันแห่งมอนสเตอร์ ในปี 2014 ก็อตซิลล่าได้สร้างความเสียหายที่ซานฟรานซิสโกเป็นวงกว้าง และมีผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมาก หนึ่งในนั้นคือแอนดรูลูกของเอมม่ากับมาร์ค ก็เสียชีวิตในเหตุการณ์ในครั้งนี้ด้วยเช่นกัน หลังจากที่ก็อตซิลล่าตื่นขึ้นมา ก็ทำให้โลกพบเจอแต่เรื่องที่เลวร้าย สัตว์น้ำในทะเลตายเป็นจำนวนมาก รวมถึงความเสียหายที่เกิดขึ้นจากก็อตซิลล่าเป็นวงกว้าง จนทำให้ประชาชนจำนวนมาก ออกมาประท้วงให้องค์กรโมนาที่ดูแลเรื่องนี้ออกมารับผิดชอบ ตัดภาพมาที่เอมม่าและเด็กผู้หญิงคนนี้ก็คือลูกสาวของเธอที่ชื่อว่าเมดิสัน หลังจากที่เอมม่าสูญเสียลูกชายไปในปี 2014 ก็ทำให้เอมม่ากับมาร์คต้องเลิกลากัน และเอมม่านั้น เธอคือนักวิจัยในองค์กรโมนาด เธอได้สร้างเครื่องมือขึ้นมาชิ้นหนึ่งชื่อว่าออกา มันคือเครื่องปล่อยคลื่นเสียงชีวภาพ ที่สามารถควบคุมสัตว์ยักษ์โบราณได้ และในเวลาต่อมา ก็มีสัตว์ยักษ์โบราณตัวหนึ่ง ที่อยู่ในการดูแลขององค์กรโมนาดกำลังจะฟักตัวออกมา ชื่อของมันคือมอทรา เมื่อมันฟักตัวออกมา มันก็ตกใจและเริ่มทำร้ายมนุษย์ เอมม่าจึงรีบวิ่งเข้าไปพร้อมกับเครื่องออกา เมื่อเอมม่าเปิดเครื่องออกา ปรากฏว่ามันได้ผล มันทำให้มอทรานิ่งและสงบลง แต่ในเวลาต่อมาก็มีผู้ก่อการร้ายที่นำทีมโดยโจนาบุกเข้ามาชิงเครื่องออก้าไป พร้อมกับลักพาตัวเอมม่าและเมดิสันไปด้วย ตัดภาพมาที่ซิลิซาวาและเกรแฮม กับองค์กรโมนาร์ที่กำลังถูกไต่สวน ทางรัฐบาลต้องการให้ทหารเข้ามาดูแลและควบคุมองค์กรโมนาร์แทนซิลิซาวาและทางรัฐบาลต้องการกำจัดสัตว์ยักษ์โบราณเหล่านั้นทั้งหมด แต่ในระหว่างไต่สวนซิลิซาวาและเกรแฮมก็เดินออกจากห้องไป ในเวลาต่อมาซิลิซาวาก็ได้มาหามาร์คและบอกว่าภรรยาและลูกของเขาถูกลักพาตัวไปพร้อมกับเครื่องออกา องค์กรโมนาร์และเหล่าทหารจึงมาหารือกันว่าทำไมโจนาจึงลักพาตัวเอมม่าและเมดิสันพร้อมกับเครื่องออก้าไป ส่วนโจนาก็ได้เดินทางมาที่แอนตาร์กติกาเพื่อเอาเครื่องออก้ามาปลุกสัตว์ยักษ์โบราณที่ชื่อว่าอสูรซีโร่หรือกิโดล่าให้ตื่นขึ้น เพราะโจนาต้องการให้กิโดล่ามาปรับความสมดุลให้กับโลก ส่วนทีมของโมนาร์ก็ตามโจนามาจนถึงแอนตาร์กติกาเพื่อจะมาขัดขวางในการปลุกกิโดล่า แต่ในที่สุดกีโดล่าก็ถูกปลุกให้ตื่นด้วยฝีมือของเอมมา เพราะเธอเห็นด้วยกับโจนาที่ต้องการปรับความสมดุลให้กับโลก กีโดล่าคือสัตว์ยักษ์โบราณมังกรสามหัว มีปีกบินได้ และพลังของมันคือลำแสงสายฟ้าสีเหลือง แต่เมื่อกีโดล่าตื่นมาได้ไม่นาน ก็อตซิลล่าก็โผล่ขึ้นมาประจันหน้า และกีโดล่ากับก็อตซิลล่าก็เริ่มต่อสู้กัน และการต่อสู้กันระหว่างกีโดล่ากับก็อตซิลล่าในครั้งนี้ ก็ทำให้เกรแฮมเสียชีวิต หลังจากที่กีโดล่าและก็อตซิลล่าต่อสู้กันได้ไม่นาน กีโดล่าก็บินหนีไป ในเวลาต่อมา สัตว์ยักษ์โบราณอีกตัวก็ตื่นขึ้น ชื่อของมันคือโลแดน หรือปีศาจแห่งไฟ แต่โลแดนก็ถูกกีโดล่าจัดการจนโลแดนต้องบินหนีไป และในจังหวะนั้นก็อตซิลล่าก็โผล่ขึ้นมาพอดี แล้วกีโดล่าก็ได้ต่อสู้กันกับก็อตซิลล่าอีกครั้ง การต่อสู้ในครั้งนี้ก็อตซิลล่าได้กัดหัวของกีโดล่าจนขาดไปหนึ่งหัว และทีมทหารก็ได้ปล่อยนิวเคลียร์ลูกใหญ่ไปใส่กีโดล่า แต่นิวเคลียร์ลูกนั้นดันไประเบิดใส่ก็อตซิลล่าอย่างจัง จนทำให้ก็อตซิลล่าได้รับบาดเจ็บ ส่วนกีโดล่าหลังจากที่หัวขาดไปหนึ่งหัว หัวใหม่ก็งอกออกมา และหลังจากนั้นกีโดล่าก็ได้ปลุกสัตว์ยักษ์โบราณตัวอื่นๆให้ตื่นขึ้น กีโดล่าจึงกลายเป็นจ่าฝูงของสัตว์ยักษ์โบราณเหล่านั้น และสัตว์ยักษ์โบราณที่จะต่อกรกับกีโดล่าได้ ก็คือก็อตซิลล่าตัวเดียวเท่านั้น แต่ก็อตซิลล่าในตอนนี้ได้หายตัวไปหลังโดนนิวเคลียร์ลูกใหญ่ ทีมโมนาร์ดและเหล่าทหารจึงใช้เรือดำน้ำดำลงไปใต้สมุทรเพื่อไปตามหาก็อตซิลล่า ส่วนบนพื้นโลกเหล่าทหารก็ช่วยกันต่อสู้กับกีโดล่าเพื่อถ่วงเวลา ส่วนเมดิสันก็ได้ขโมยเครื่องออก้ามาจากโจนามาเปิดใส่ลำโพงเพื่อเรียกความสนใจกีโดล่าเพื่อถ่วงเวลาให้อีกทาง ส่วนทีมที่อยู่ใต้สมุทรพวกเขาก็ออกตามหาก็อตซิลล่าจนเจอ และพวกเขาก็วางแผนที่จะปลุกก็อตซิลล่าคือ จะเอาตอร์ปิโดกัมมันตรังสีไปจุดระเบิดใกล้ๆกับก็อตซิลล่า กัมมันตรังสีในตอร์ปิโดจะทำให้ก็อตซิลล่าตื่น และเพิ่มพลังให้กับมันด้วย และคนที่เสียสละในการจุดระเบิดในครั้งนี้คือซิลิซาวาหลังจากที่ตอร์ปิโดกัมมันตรังสีจุดระเบิด ก็อตซิลล่าก็ตื่นขึ้นมาพร้อมกับพลังที่เต็มเปี่ยม ในระหว่างที่กีโดล่ากำลังหาคลื่นเสียงที่เครื่องออก้าปล่อยออกมา ก็อตซิลล่าก็เข้ามาปะทะกับกีโดล่า ทั้งสองต่อสู้กันอย่างดุเดือด ในระหว่างที่ก็อตซิลล่าปล่อยลำแสงอะตอมิกใส่กีโดล่า มอทราที่โตเต็มวัยก็บินเข้ามาช่วยก็อตซิลล่าต่อสู้ แต่มอทราก็ต้องเจอคู่ปรับ เพราะโลแดนได้บินเข้ามาปะทะมอทราอย่างจัง แต่สุดท้ายมอทราก็ได้จัดการโลแดนได้สำเร็จ แต่ในตอนนี้ก็อตซิลล่ากำลังจะหมดแรงและสู้ไม่ไหว กีโดล่ากำลังจะปล่อยลำแสงสายฟ้าใส่ก็อตซิลล่า แต่มอทราก็ได้เข้ามารับลำแสงสายฟ้าไว้แทน จนมอทราเสียชีวิต แต่ก่อนที่มอทราจะเสียชีวิต มอทราได้ปล่อยผงละอองบางอย่างใส่ก็อตซิลล่า ทำให้ก็อตซิลล่ากลับมามีพลังอีกครั้ง และการฟื้นขึ้นมาของก็อตซิลล่าในครั้งนี้ ก็อตซิลล่าก็ได้ตื่นขึ้นมาพร้อมกับพลังอันร้อนระอุที่มอธราได้มอบให้ หลังจากนั้นก็อตซิลล่าได้ปล่อยคลื่นพลังที่รุนแรงออกมา จนทำให้กีโดล่าลุกเป็นไฟ แม้กีโดล่าจะปล่อยลำแสงสายฟ้าใส่ก็อตซิลล่า ลำแสงนั้นก็ไม่สามารถทำอะไรก็อตซิลล่าได้เลย และในที่สุดก็อตซิลล่าก็ได้จัดการกีโดล่าได้สำเร็จ ส่วนมนุษย์ก็ดีใจที่ก็อตซิลล่าต่อสู้เคียงข้างมนุษย์อีกครั้ง หลังจากการต่อสู้สงบลง สัตว์ยักษ์โบราณตัวอื่นๆก็เดินเข้ามาหาก็อตซิลล่า แล้วก้มหัวให้กับก็อตซิลล่า ทำให้ก็อตซิลล่ากลายเป็นราชันของเหล่ามอนสเตอร์ทั้งปวง ก็อตซิลล่าปะทะ Kong ณ ปัจจุบัน ในที่แห่งหนึ่งบนเกาะกะโหลก Kong ในตอนนี้ถูกดูแลไว้ในเขตควบคุมบนเกาะกะโหลก โดยองค์กรโมนาร์คและเด็กคนนี้ชื่อว่าเจีย เธอคือคนของชนเผ่าโบราณบนเกาะกะโหลก ที่ชื่อว่าชนเผ่าอีวี สาวน้อยเจีย คือมนุษย์คนเดียวที่สามารถติดต่อสื่อสารกับ Kong ได้ และเป็นมนุษย์คนเดียวที่ Kong เชื่อฟังและทำตาม สาเหตุที่ Kong ถูกควบคุม เพราะองค์กรโมนาร์คกลัวว่า Kong จะไปเจอกับก็อตซิลล่า แล้วเกิดการต่อสู้กันเพื่อชิงตำแหน่งจ่าฝูง แต่ Kong ตอนนี้ยิ่งนานวันยิ่งตัวใหญ่ขึ้น พื้นที่ควบคุมบนเกาะกะโหลกแห่งนี้ คงจะรองรับ Kong ได้อีกไม่นาน และผู้หญิงคนนี้ชื่อว่าอีลีน เธอคือผอ.ขององค์กรโมนาร์คในตอนนี้ ณ ที่เอเปกไซเบอร์เนติก โดยมีวอเตอร์เป็นผอ. เอเปกไซเบอร์เนติกคือองค์กรที่สร้างระบบ AI ปัญญาประดิษฐ์ และกำลังแอบสร้างอะไรบางอย่างเกี่ยวกับก็อตซิลล่า แต่ก็มีหนุ่มที่ชื่อว่าเบอร์นี่ ที่คอยแอบเอาข้อมูลลับของเอเปกไซเบอร์เนติกมาเปิดเผยต่อสาธารณะเพื่อเปิดโปง ในเวลาต่อมาก็อตซิลล่าได้มาถล่มองค์กรเอเปกจนพังพินาศ เพราะก็อตซิลล่ารู้สึกว่าที่เอเปกแห่งนี้มีสัตว์ยักษ์โบราณเก็บซ่อนอยู่ แต่เหตุการณ์ในครั้งนี้ทำให้ก็อตซิลล่าถูกมองว่าก็อตซิลล่าเป็นภัยต่อมนุษยชาติ เพราะก็อตซิลล่าบุกขึ้นมาทำร้ายมนุษย์อย่างไม่มีเหตุผล ส่วนเมดิสันก็เข้าไปคุยกับมาร์คพ่อของเธอว่ามันมีอะไรบางอย่างไปกระตุ้นก็อตซิลล่าจนทำให้มันต้องออกมาทำแบบนี้ แต่มาร์คก็พูดว่าเราไม่รู้เหตุผลว่าทำไมก็อตซิลล่าถึงทำแบบนี้ แต่ตอนนี้ก็อตซิลล่าไม่ใช่ฮีโร่ของเราอีกต่อไปแล้ว ในเวลาต่อมาวอเตอร์ได้ประหารดร.ลินเพื่อต้องการให้เขาออกไปค้นหา Hollow Earth สถานที่กำเนิดสัตว์ยักษ์โบราณเหล่านี้ เพราะที่ Hollow Earth ใต้โลกมันมีขุมพลังหลบซ่อนอยู่ แต่การที่จะไป Hollow Earth ได้จะต้องใช้ยานที่ทนต่อการสลับขั้วของแม่เหล็กโลกได้ โดยยานนั้นวอเตอร์ได้สร้างไว้เรียบร้อยและพร้อมออกเดินทางแล้ว หลังจากนั้นดร.ลินได้มาหาอีลีนเพื่อจะขอพาตัว Kong ไปด้วย เพราะต้องการให้ Kong นำทางไป Hollow Earth อีลีนก็เห็นว่า Hollow Earth นั้นคือบ้านที่แท้จริงของ Kong เธอจึงอนุญาตให้พาไป ในเวลาต่อมาปฏิบัติการค้นหา Hollow Earth ก็เริ่มต้นขึ้น โดยนำตัว Kong ขึ้นเรือรบขนาดใหญ่ แล่นข้ามมหาสมุทรไปยังจุดเข้า Hollow Earth แต่ในระหว่างเดินทาง Godzilla ก็พุ่งเข้ามาโจมตี Kong กลางมหาสมุทร ด้วยสัญชาตญาณของสัตว์ยักษ์โบราณที่ต้องการเป็นจ่าฝูง Godzilla ก็เข้ามาโจมตี Kong อย่างรุนแรง เพื่อต้องการให้ Kong สิ้นชีพ ทั้งสองตัวต่อสู้กันอย่างดุเดือด แต่ Kong ก็เสียเปรียบ เพราะทั้งสองตัวต่อสู้กันอยู่กลางมหาสมุทรซึ่งเป็นที่อยู่ของ Godzilla เมื่อ Godzilla กับ Kong ต่อสู้กันไปได้สักพัก Kong ก็มานอนหมดแรงอยู่บนเรือทำให้ Godzilla คิดว่า Kong นั้นตายแล้ว Godzilla จึงถอยหนีไป ในเวลาต่อมา ทีมของดรลินและ Kong ก็เดินทางมาถึงปากทางเข้า Hollow Earth สาวน้อยเจียจึงบอก Kong ว่า ตรงนั้นคือบ้านของ Kong Kong จึงยอมเข้าไป โดยมีทีมของดรลินขับยานตามเข้าไปด้วย เมื่อเข้าไปถึง Hollow Earth ทั้งทีมของดรลินและ Kong ก็ต้องตกใจ เพราะที่ Hollow Earth เป็นดินแดนที่สวยงาม แถมยังมีพื้นดินทั้งสองด้านกลับหัวเข้าหากัน และเป็นดินแดนที่ต่างไปจากบนโลกอย่างสิ้นเชิง แต่ที่นี่ก็เต็มไปด้วยสัตว์ยักษ์โบราณจำนวนมาก และหลากหลายสายพันธุ์ ตัดภาพมาที่เบนนี่ และในตอนนี้เมดิสันได้เข้ามาร่วมมือกับเบนนี่ เพื่อค้นหาความลับของ Apex Cybernetic ว่าองค์กรนี้กำลังแอบสร้างอะไรบางอย่าง แล้วพวกเขาก็ได้รู้ว่า Apex Cybernetic ได้แอบสร้างหุ่นยนต์ Godzilla ขึ้น ชื่อของมันคือเมกา Godzilla และได้ใช้เซลล์ประสาทจากหัวของกิโดล่าในการเชื่อมต่อกับเมกา Godzilla และที่วอเตอร์สร้างเมกา Godzilla ขึ้นมา เพราะเขาต้องการอยู่เหนือสุดของห่วงโซ่อาหาร และต้องการให้เมกา Godzilla มาแทนที่ Godzilla แต่ตอนนี้เมกา Godzilla ยังไม่สมบูรณ์ เพราะพลังงานที่มีมันยังไม่เพียงพอ ซึ่งพลังงานที่วอเตอร์ต้องการ คือก้อนพลังงานที่มาจาก Hollow Earth เท่านั้น และในเวลาต่อมา Godzilla ก็มาถล่มเอเปกไซเบอร์เนติกอีกครั้ง เพราะ Godzilla รับรู้ได้ถึงพลังงานของกิโดล่าที่อยู่ในเอเปก Godzilla จึงเข้ามาถล่มเอเปกรวมถึงที่อยู่อาศัยของมนุษย์จนพังพินาศ ตัดภาพมาที่ Kong Kong ได้มาที่ที่เก็บขุมพลังของ Hollow Earth และ Kong ก็ได้เจอกับขวานโบราณขนาดใหญ่ และขวานนั้นก็กลายมาเป็นอาวุธประจำตัวของ Kong ซึ่งขวานนั้นก็มาพร้อมกับพลังของ Hollow Earth ด้วย ส่วน Godzilla ก็รับรู้ได้ว่า Kong อยู่ใน Hollow Earth ใต้พื้นโลก Godzilla จึงปล่อยลำแสงอะตอมิกลงไปในพื้นโลก เพื่อเจาะลงไปหา Kong ในระหว่างนั้น ไมอาลูกสาวของวอเตอร์ที่มากับดรลิน ก็เก็บเอาตัวอย่างก้อนพลังของ Hollow Earth แล้วก๊อปปี้โมเลกุลของก้อนพลังนั้นส่งไปให้กับวอเตอร์ ในเวลาต่อมา ไมอาก็ได้ขึ้นยานเพื่อหลบหนี แต่สุดท้าย Kong ก็จัดการยานลำนั้น บีบด้วยมือจนระเบิด และไมอาก็เสียชีวิต ในเวลาต่อมา Kong ก็ได้ขึ้นไปยังพื้นโลกพร้อมกับขวาน ด้วยช่องทางที่ก็อตซิลล่าเจาะลงไปด้วยลำแสงอะตอมิก ส่วนดร.ลินและทีมที่เหลือก็ขึ้นยานและบินหนีออกมาตาม Kong เมื่อ Kong ขึ้นมาถึงพื้นโลก Kong ก็เจอกับก็อตซิลล่าที่รออยู่ ทั้งสองก็ต่อสู้กันอย่างดุเดือดแบบไม่มีใครยอมใคร แต่การต่อสู้กันในครั้งนี้ก็ดูเหมือนว่า Kong จะเป็นฝ่ายเสียเปรียบ เพราะไม่ว่า Kong จะใช้ขวานฟันก็อตซิลล่าอย่างเต็มแรง ก็ไม่สามารถทำอะไรก็อตซิลล่าได้เลย และในที่สุด Kong ก็สู้ก็อตซิลล่าไม่ไหว ถูกก็อตซิลล่าโจมตีอย่างหนัก จน Kong นอนแน่นิ่งไป แล้วหลังจากนั้นวอเตอร์ก็ได้ปล่อยเมกาก็อตซิลล่าพร้อมกับพลังที่เต็มเปี่ยมออกมา แต่เมกาก็อตซิลล่าในตอนนี้ไม่สามารถควบคุมได้อีกต่อไป เพราะมันมีความคิดเป็นของตัวเอง และมันควบคุมตัวมันเอง แล้วเมกาก็อตซิลล่าก็หันมาจัดการกับวอเตอร์จนเสียชีวิต หลังจากนั้นเมกาก็อตซิลล่าก็ออกมาต่อสู้กับก็อตซิลล่า ทั้งสองต่อสู้กันอย่างบ้าคลั่ง จนตึกบริเวณนั้นได้รับความเสียหายเป็นบริเวณกว้าง และด้วยเมกาก็อตซิลล่าที่มีอาวุธรอบตัว พละกำลังที่เต็มเปี่ยม รวมถึงลำแสงอะตอมิกสีแดงอันทรงพลัง ทำให้ก็อตซิลล่าสู้ไม่ไหว และในระหว่างนั้น Kong กำลังจะตาย และหัวใจกำลังจะหยุดเต้น ดร.ลินจึงใช้พลังงานของยานที่ขับมา ปล่อยกระแสไฟฟ้าใส่ Kong จนทำให้ Kong ฟื้นกลับขึ้นมาอีกครั้ง หลังจากนั้นสาวน้อยเจียจึงบอกให้ Kong ไปช่วยก็อตซิลล่าต่อสู้ เพราะไม่อย่างนั้นก็อตซิลล่าตายแน่นอน ในขณะที่ก็อตซิลล่ากำลังจะถูกเมกาก็อตซิลล่าฆ่าโดยลำแสงอะตอมิกสีแดง Kong ก็กระโดดเข้ามาช่วยไว้ทันเวลาพอดี หลังจากนั้น Kong และก็อตซิลล่าก็ร่วมมือกันต่อสู้กับเมกาก็อตซิลล่า จนในที่สุด Kong ก็สามารถจัดการกับเมกาก็อตซิลล่าได้ โดยการดึงหัวของเมกาก็อตซิลล่าจนขาดออกจากตัว แล้วเมกาก็อตซิลล่าก็แน่นิ่งไป หลังจากที่ศึกครั้งนี้สงบลง ก็อตซิลล่าและ Kong ก็หยุดการต่อสู้กัน และก็อตซิลล่าก็กลับลงสู่ทะเล ส่วน Kong ก็ได้กลับไปอยู่ที่ฮอลเลอร์เอิร์ธบ้านเกิดของมัน ศึกในครั้งนี้ระหว่าง Kong กับก็อตซิลล่าไม่มีใครแพ้ไม่มีใครชนะ ทั้งสองคือราชาและราชันที่อยู่ร่วมโลกกันต่อไป แล้วมหากาพย์ระหว่าง Kong กับก็อตซิลล่าก็จบครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับมหากาพย์เรื่องนี้ ถ้าข้อมูลขาดตกบกพร่องตรงไหนผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปนี้ของผมนะครับ ก็กดไลค์กดแชร์ผมเยอะๆด้วยนะสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ